วันนี้เราจะไปเที่ยวไปเล่นน้ำทะเลกัน พากันเที่ยวเล่นจนเมื่อยแล้ว เก็บของ เตรียมกลับบ้านแล้ว อ่ะ เป็นไงเด็กๆ สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้เราจะไปไหนกัน วันนี้เราจะไปเที่ยวไปเล่นน้ำทะเลกัน ตอนนี้กำลังเข้าด่านละ เข้าด่านมอเตอร์เวย์
มาหอดบ่
เห็นภูเขาวะคุณน่ะ
อืมเอามา
เนี่ยภูเขาอยู่ข้างหน้าเนี่ย
แบ่งไว้มันจะสองใหม่ก็ได้
ภูเขา
เอาของเขามาแม่นน่ะ
ไปลง
เจ้าเจ้าอยู่ไหน นี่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 อย่าบอกขยับ เออ เจ็ดเอา เอาไว้นี่ละถุงเนี่ย
เอาไว้แม่ง
แม่นนอนสองใบ
ไหนว่าจะพากันไปกินอาหารทะเลแล้วทำไมกินหมูแล้ว อะ กินหมู หมูปิ้ง
ต้นอยากสีชมพูโคตรสวยเลยอยู่บนภูเขา
ปิดตา
เอ๊ะต้องไม่
นี่เจอทางแยก พัทยาสัตหีบ
เขาบอกว่าคนกินช็อกโกแลตน่ะมันมีสารอะเอนโดรฟินในประมาณกินแล้วมันสิอารมณ์ดีแน่
เอาบ่นี่มันเฮ็ดไปใส่อีกวนไปใส่อีกเนี่ย
เดี๋ยว
ข้างหลังหลับแล้ว บุ้มเบิ่งเบิ่งเครื่องบินพูนน่ะ
โอ้ยจะเป็นเสีย
พูนน่ะอยู่เทิงตีนภูเขา
แม่นอนบ้านโทรศัพท์เก็บใส่กระเป๋าเลย
พูนน่ะเห็นปะ เห็นบ่วิวพูนน่ะ
มือสีผู้ใดเด็กจะพ่นสีคือลุงกิน
พูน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 น่ะ
เก็บเลย
สีก็ลุงกิน เออหน่อยนี่ว่าว่าได้เป็นตะปะไม่ดอกวะ
เออเออเอ้ยให้มันตกโอ้ยฝนตกแล้ว
เนี่ยคือกันเลย คือกันเลย
สัตหีบสิบเก้ากิโล
แดง
อ่าถึงทางเข้า หาด หาดนางรำหาดนางรอง โอ้ยทางเข้า ปวดรถ พูด
ปวดเงา
ยาวเลย
ไปพูดเลยเรือจากกินนาราบิน่าเป็นยังพระเจ้าต้องไป
อ้าวถึงหาดนางรำแล้ว ลงรถเด็กๆ ซุ้มสามร้อย นั่งโต๊ะปะ
เราเจ้ากันไม่อยู่
พุ่นฟังทางพุ่นเด้
กันเป็นตรงนี้ปะเราจะล่อนเครื่องบินด้วย
ว้ากระทั่งพุ่นหาดนางร่องบ่แม่นบ่ มันอยู่ไกล
แม่นน่าสิแม่น
หาดนาง
เราน่าสิย่างไปถึงนี่มั้ง เพราะว่าหาดนางรองไปอยู่ น่ะหาดนางรองน่าจะอยู่ซื่อนี่
ไปย่างไปเบิ่งเพื่อมีหม้องนั่ง บ่ดีปะ
หาแต่น้ำกินเท่านั้นได้ตอนนี้ โอเคบอตอนนี้หาวงนั่งก่อน
อันนี้เป็นเช่าเช่าเตียงเลย เตียงสี่สิบ เรือสามสิบ ผู้ใดกับเขาวคนขาย วิว เล่นอะไรกันน้องสงกรานต์ ไหนดูกล้องหน่อยดูกล้องหน่อยเล่นอะไร
พี่เอาไฟใส่ก่อน
แม่น พากันกระโดดย้าน
เอานี้ใส่ก่อน
มวนปะ
พอแล้ว
สงกรานต์ไอ้แม่นั่น แม่นั่นไอ้เบิ้งโน้เบิ้งโน้เนี่ยเบิ้งกล้องโน้ อ่า Prawut จะลงไปเล่นน้ำทะเลแล้ว
แล้วยังไม่นั่งใส่อยู่
อู้คนเล่นบางหลายเลยพูดอ่ะ อู้หลายครับ หาดนางรำ
เฮ้ยเห็นแล้ว
เห็นยัง
ฮะ
ส่วนเบิ่งเบิ่งมา พอพอแซมสิลงมาเล่นน้ำไหมนั่น เบลเบล เขาบอกไปไว้น่ะเขามาเอาเล่น เออ สนุกไหมสนุกไหมสงกรานต์
เฮ็ดตีน้ำแห้ง นี่เข้าปากกว่า
เอาดูกล้องหน่อย เอ้ยสงกรานต์กับ พ่อแซม ปลายฝน สนุกไหม น้องปลิว แหมไปไม่นอนโอ้ย ตีน้ำนั่นระวังเพื่อนแหน่เมื่อกี้มันตีถือเพื่อนเห็นบ่นั่น ขึ้นยัง ขึ้นยัง เป็นไรอยู่ในน้ำแล้วเห็นปะใส่แว่นตา
เดี๋ยวเราจับนิ้วโป้งให้เขา
หืม
เดี๋ยวเราจับนิ้วโป้งเขา
<laughs> ไม่ยัง จับยังเศร้าหาเอาเยอะ
ไม่ใช่ เออหาสอนอยู่
โอ้ยมันนั่นคือตีนน้ำแห้งใช่ปะ
น้องอย่าตีนะลูก
เบิ่งเบิ่งมาข่าวกว้างเร็ว เฮ้ย ครบเบิดปะ เฮ้ยมาข่าวกว้างมาข่าวเฟรมเร็ว เฮ้ยสงกรานต์สงกรานต์มองกล้องหน่อย อืม สนุกไหม
สนุก
อืม สนุกครับ
สนุกสนาน มันยาน มันยาน มันยานมัน ติดถอดไฟถอดใจ เอาน้ำน้ำ จะเล่นอยู่นะ มันลงไหมน้ำเรือบ่นี่
ไหน
ปล่อยปล่อยปล่อยพี่ไปหา ปล่อยพี่ไปหาพี่ปล่อย
ก็ไม่เกาะคนน่ะเกาะ สงกรานต์เบิ่งเรือเขาเจ้าเบิ่งเบิ่งเบิ่งเขาเจ้าบูมาเร็วเลยพุ่นน่ะพุ่นน่ะ โอ้ <laughs> ถือเท่
มันอยากขี่ลูก
เมื่อกี้เมื่อกี้นี่เขาเจ้าเท่เมื่อกี้นี่
มันอยากขี่
บ่บ่ขี่ดอก
มันแต่ไม่แต่ว่ามันจะกระชากแบบ
เออขึ้นมาแล้ว
บรรยากาศ
คือไปซื้อ
ฝนกำลังสิตกลงมา คนกำลังสิเก็บโตเก็บของแล้ว
บ่เดี๋ยวสิซื้อกับไก่ซื้อจังหยังที่มันห่อได้อะ ฝนฝนมันมีป่ามันก็เอาห่อไอ้ เอาหลานหลานไก่ย่างปลาเผาข้างนอกข้างนอก รถเลยบอกแม่เดี๋ยวย่างไปเบิ่งซะก่อน เพื่อนเอาไปก่อนเด้อ เอาไปเบิ่งเพิ่นอยู่นี่ล่ะ
เออย่างไปเบิ่ง
เออ เอาฝากไปเบิ่งแนวกิน
อย่างหน่อยกับปั้นห้องทองจักหน่อยไหม
ไปผู้เดียวดอก
เดี๋ยว
เจ้าสิบบาทก็บ่ได้เอาให้เนาะคนขายก็เลย
เขาเจ้าลืมอ่ะ
ถามเอาว่าจักสิจั่งใด
อาพากันเล่นน้ำจนเมื่อยแล้วบัดนี้เนี่ย อ่ะกินข้าวเที่ยง
บ่มีข้าว
ทำไมซื้อหยังมากินเนี่ย
ถามแล้วกลับไปถามแล้วก็บ่เอาข้าวให้
กุ้ง ปลาเผาไก่ส้มตำโอ้
เอาแบ่งไปผู้ละโต ให้เด็กน้อยกินเด้อกุ้งนะอ้วน
ส้มตำโอ้คือปิดตาแซ่บใช่ปะ
ผู้ละตัว
เอาไปเอาไปยิบไปเด็กน้อยนะ
ไก่
ผู้ละ
ปลา
กุ้งนะ
ตัว
กุ้ง
อือหือ
ได้ผู้ละโตแล้วเด็กน้อย ต่อไม่บ่กินดอก
แกะแล้วแกะแล้ว
แซ่บปะ ตำบักหุ่งแซ่บปะ อ่ะมากินข้าวน้ำกันครับผม
ไปไป
จะม่วงกัน บ่ายบ่ายโมงสี่สิบแล้วตัวนี้
นั่งจังไหน
ฝนก็ลิ่นๆปล่อยๆคนกำลังทยอยกันกลับ
นอนนอนนั่งจังไหนลูก นอนนั่งจังไหน หันยับไปได้อีกได้ลูกยับไปหา
นี่ก็นี่ อู้กุ้ง กินกุ้ง
แต่กูละตัวแล้วมันห้ามเลย อยู่กินยุติ
จะ อาทางนี้ก็สิกินข้าวก่อนมาที่นี่ พากันเที่ยวเล่นจนเมื่อยแล้ว เก็บของ เตรียมกลับบ้านแล้ว อ่ะเป็นไงเด็กๆ ไประบายสีมาเรียบร้อยแล้ว พากันอยากกลับยัง
ซุมือมันคือขา
เฮามา เฮามาเช้าเด้ เอาเฮาก็ขับเล่นแวะเล่นไปเรื่อยๆตามทางแหละเนาะ ไม่ก็จอดพัก ไปรอ
เขาหอดจังโมง
จะไปเข้าห้องน้ำก่อนบ่
เขาหอดแปดโมงเขา
ระวังมันถืกเพิ่นเด้อถืกคนเด้ เจอไปตำ
สามชั่วโมงของเขาขี่รถมา
สามชั่วโมงยัง บ่ถึงสองชั่วโมงดอก
เขาออกบ้าน เขาออกจากห้อง หกโมง หกโมงนิดๆเจ็ดโมงแปดโมงครึ่งเกือบครึ่งเดี๋ยวเขามาหอดเรือหลวง